ค่ะวันนี้นะคะก็มีสินค้ามาใหม่อีกแล้วค่ะ ก็คือเป็นตู้ PVC สีดำนะคะสำหรับแช่ขนมเค้กนะคะ หรือว่าจะแช่น้ำก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะป๊อปไฟเอาประตูบานเปิดนะคะ ไปอยู่ด้านหลังค่ะ แล้วก็เปิดใส่เค้กจากทางด้านหลังนะคะ ให้เพื่อนๆดูค่ะ ตู้ PVC ไซส์นี้นะคะ จะสูง 90 เซนค่ะ แล้วก็มีชั้นวางทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ วางได้ 4 ช่องมีไฟทั้งหมด 4 เส้นค่ะ แล้วก็สามารถล็อกกุญแจได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือจะเป็นบานเปิดแบบบานพับนะคะ พวกชั้นอันนี้ค่ะก็คือสามารถปรับระดับได้นะคะสำหรับแช่ขนมเค้กหรือว่าจะแช่น้ำก็ได้นะคะ
ได้ดังใจก็งอน เดี๋ยวนะงงก่อน
ค่ะวันนี้นะคะก็มีสินค้ามาใหม่อีกแล้วค่ะ ก็คือเป็นตู้ PVC สีดำนะคะสำหรับแช่ขนมเค้กนะคะ หรือว่าจะแช่น้ำก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะป๊อปไฟเอาประตูบานเปิดนะคะ ไปอยู่ด้านหลังค่ะ แล้วก็เปิดใส่เค้กจาก